นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ลูกขอเคารพนบนอบนอบน้อมระลึกนึกถึงพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์ พรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลและพิภพองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้า อุปการีผู้มีพระคุณต่อชาวไทยชาวโลกชาววัฏสงสารด้วยความเคารพด้วยความนอบน้อมทุกๆพระองค์ ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมวัฏสงสารที่รักและเคารพทั้งหลาย วันนี้ก็พ่อพราหมณ์ ขอโอกาสมาพบปะพูดคุยกับพี่น้องอีกเช่นเคย มาแสดงนานาทัศนะเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนานาที่เป็นอยู่และที่จะเป็นไปในโลกใบนี้ ส่วนพ่อพราหมณ์พูดไปแล้ว ท่านจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้มันเป็นสิทธิเสรีภาพของท่านแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนั่นแหละ แต่พ่อพราหมณ์ก็อยากจะพูดเพื่อที่จะให้เกิดความประเทืองปัญญา จะได้ตั้งตัวตั้งตนอยู่ในคุณงามความดีศีลธรรม ถ้าดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าใครที่ยังประมาทพลาดพลั้งอยู่ ใช้ชีวิตด้วยความประมาทอยู่ก็ขอให้รีบเร่งขวนขวายในคุณงามความดีเถอะ เพราะว่าคาดว่าระบบกรรมท่านจะล้างโลกไปอีกนาน ปีหกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ดกว่าจะเสร็จสิ้นกันหมดจริงๆก็นู้นนะคงจะเลยปีเจ็ดสิบไปแล้วแหละ เป็นสิบปี นะฮะ ยุคศรีวิไลที่ ชาวไทยพูดถึงชาวพระพุทธ ชาวพุทธพูดถึง ยังไม่ใช่เกิดขึ้นตอนนี้ จะเกิดขึ้นใน กึ่งรัชกาลของรัชกาลที่สิบ นะฮะเคยพูดไปแล้วถ้ารัชกาลที่สิบท่าน ครองราชย์ไปสามสิบปีก็แสดงว่าในช่วงสิบห้าปีนั่นแหละจะเริ่มเข้าสู่ยุคศรีวิไล คนไทยจะอยู่ดีกินดีมีความสุขมีความเจริญอิ่มเอมเปรมปรีดาปริโมทย์ด้วยธรรม นะจะไม่ได้แข่งขันกันเห็นแก่ตรงเห็นแก่ตัวอยากจะร่ำอยากจะรวยอยากจะอะไรแบบอู้ยสารพัดสารพันไปผิดลู่ผิดทางผิดศีลผิดธรรมอะไรก็มีเพื่อให้ได้รับผลประโยชน์ มันไม่ใช่เหมือนแบบนี้ขณะนี้ขณะที่พ่อพราหมณ์พูดอยู่นี้ เดือน กันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังเป็นกาลียุคอยู่ แล้วกาลียุคก็จะกาลียุคไปอีกนานหลายปี จนกว่าระบบกรรมท่านจะล้างโลกหมด นะครับ แต่นี้ระบบกรรมท่านจะล้างโลกยังไงก็เดี๋ยวค่อยพูดต่อก็แล้วกัน คราวที่แล้วเนี่ยพ่อพราหมณ์ได้พูดบอกว่า พ่อพราหมณ์ได้ยินได้เห็นได้ฟังโดยเฉพาะในโลกโซเชียลมีคนวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา เกี่ยวกับเรื่องขององค์พระศรีเกี่ยวกับเรื่องขององค์พระเมตไตรโพธิสัตว์ ว่าองค์พระเมตไตรโพธิสัตว์เนี่ยท่านมาเกิดแล้วหรือยัง ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปเป็นวงกว้างต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย ก็มีทั้งคนทั่วโลกทั้งมีทั้งคนทั่วโลกที่นับถือลัทธินู้นลัทธินี้ลัทธินั้น ต่างก็เคลมว่าองค์พระเมตไตรโพธิสัตว์เนี่ย เป็นคนของศาสนาของเขาอะไรของเขา ซึ่งมันเป็นความเข้าใจผิดคิดพลาดนะฮะแต่ว่าถ้าท่านทั้งหลายเหล่านั้นหมดทั้งโลกเนี่ย จะมาเป็นคนของพระพุทธเจ้าได้นั่นก็ถือว่าเป็นวงวานหมู่คณะเดียวกันกับองค์พระเมตไตรโพธิสัตว์เหมือนกัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าองค์พระเมตไตรโพธิสัตว์ท่านจะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้าเนี่ย ท่านจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าของพระพุทธศาสนา คือพุทธศาสนา ไม่ใช่ศาสดาองค์ใดๆในโลกนี้ นะครับ แล้วก็พ่อพราหมณ์ก็พูดบอกว่า องค์พระมีเป็นกระบอกเสียงอีกหนึ่งเสียงนะ <laughs> ส่วนพูดแล้วจะเชื่อกันหรือไม่เชื่อกันแล้วแต่ พ่อพราหมณ์ก็ได้ยินได้ฟังเขาพูดกันมาเยอะเหมือนกัน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพูดมาเยอะเหมือนกัน แล้วก็โดยเฉพาะคุณครูบาอาจารย์ญาติโยมฆราวาสเนี่ยที่ท่านได้สมาธิในประเทศไทยเราก็มีเยอะที่ท่านได้อภิญญงอภิญญาก็มีเยอะท่านพูดต่อๆกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะในในเป็นเป็นวงในนะอันนี้ก็ เป็นวงในว่าพระเมตไตรท่านมาเกิดแล้ว นะแต่ว่า ท่านท่านไม่ปรารถนาที่จะปรากฏตัว ฮะแค่แค่ไม่ปรากฏตัวก็อยู่ยากแล้วใช่ไหมฮะ ยุคนี้สมัยนี้ท่านคิดดูที่ว่าจะอยู่ยากขนาดไหนอะ ถ้าเกิดว่าท่านปรากฏตัวเนี่ย มันก็ จะเป็นภาระหนักมากขึ้นกว่าเดิมท่านก็เลย คงจะทำหน้าที่ของท่านอยู่อย่างเงียบๆอธิษฐานสิ่งใดก็คงจะให้เป็นไปตามพุทธประเพณี อธิษฐานสิ่งใดๆเนี่ยก็คงจะให้เป็นไปเพื่อประโยชน์ สุขของชาวไทยชาวโลกชาววัฏสงสารในด้านความดีความงามความถูกต้องความเป็นธรรม ศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมที่เป็นบุญที่เป็นกุศลที่เป็นคุณงามความดีนะ ท่านก็คงจะยืนหยัดยืนยันอยู่เคียงข้างคุณธรรมความดีความงามตามพระธรรมคำสั่งสอนของคุณพระพุทธเจ้าอย่างตรงไปตรงมาและถูกธรรมตรงธรรมเท่านั้น ส่วนอำนาจแห่งอธรรมเนี่ยพ่อพราหมณ์ก็ไม่ได้ไปว่าใครคนใดคนหนึ่งนะ อำนาจแห่งอธรรมหมายถึงว่าใครที่ถืออำนาจที่มันไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรม อำนาจที่เป็นบาปที่เป็นอกุศลกรรมอำนาจที่ทำร้ายทำลายความดีทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลในโลกใบนี้ ท่านเรียกว่าอำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรม อำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรมเหล่านี้ถ้าเกินกว่าที่ท่านจะโปรดได้จริงๆอ่ะท่านก็จำเป็นจะต้อง ยอมรับนับถือกฎแห่งกรรม นะ บุญบารมีของท่านก็คงจะ ไม่สามารถที่จะมาช่วยบุคคลที่มันเกินกว่าที่ท่านจะช่วยได้ก็คงจะช่วยได้เฉพาะในขอบเขตที่จะช่วยได้ ส่วนในเรื่องโลกเมืองผีโลกหลังความตาย หรือโลกแห่งวิญญาณเนี่ยท่านเองก็คงจะ ช่วย เพื่อนพ้องน้องพี่ทั่วทั้งโลกวัฏฏะสงสารเนี่ยโดยเฉพาะลูกเด็กเล็กแดงที่เขาตกทุกข์ได้ยากลำบากท่านคงจะช่วยมาเยอะแยะมากมาย เพื่อให้มีความสุข นะนับเป็นไม่รู้ว่ากี่โกดกี่โกดแล้วกี่โกดโกด <laughs> หลายโกดแล้วแหละนะแต่ว่ามนุษย์ธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้มีความคลุกคลีกับท่านก็คงจะไม่รู้นะฮะ จริงๆท่านก็เป็นคนธรรมดานี่แหละเพราะพราหมณ์เชื่อว่าท่านเป็นคนธรรมดาธรรมดานี่แหละมนุษย์โลกเป็นยังไงท่านก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละนะฮะ ทีนี้ เอาเป็นเป็นกระบอกเสียงนะ พ่อพราหมณ์ก็คิดว่าองค์พระเมตไตรโพธิสัตว์เนี่ยมาเกิดแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเหมือนกัน คิดนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ ส่วนท่านที่บอกว่าองค์พระเมตไตรท่านยังไม่มาเกิดท่านยังอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตก็อย่างที่บอกไปแล้ว ว่าองค์พระมหาโพธิสัตว์หรือว่าเทพเจ้าบนสวงสวรรค์เนี่ยเทวดานางฟ้าท่านสามารถเนรมิตกายได้ท่านก็อาจจะให้คนสนิทคนใดคนหนึ่งอ่ะท่านไป เนรมิตกายเป็นองค์พระเมตไตรโพธิสัตว์ที่จะประจำอยู่ข้างบนก็ได้มันจะได้ไม่ห่างหายไปไหน แต่ตัวจริงๆองค์จริงๆท่านอาจจะลงมาเกิดทำหน้าที่จริงๆแล้วไม่ต้องจะหรอกฮะต้องลงต้องใช้คำว่าต้องลง เพราะอะไรเพราะเป็นพุทธประเพณีของ กึ่งพุทธกาล ช่วงกึ่งพุทธกาลในทุกๆพระศาสนาของพระศาสดาเนี่ย องค์พระ โพธิสัตว์ที่จะได้ตรัสรู้องค์ต่อไปจะต้องลงมาเพื่อทำหน้าที่ในการสานต่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ให้คนเขามีความศรัทธาในคุณพระพุทธเจ้าให้คนเขามีความศรัทธาในคุณพระพุทธศาสนาให้คนเขามีความศรัทธาในคุณพระรัตนตรัยชี้ทางออกบอกทางถูกบอกทางสว่างแต่ท่านก็บอกเท่าที่บอกได้นะถ้าบอกไม่ได้ท่านก็คงจะวางเฉยเลยนะ <laughs> นะครับ แล้วในยุคต่อไปก็เหมือนกัน สมมติว่ายุคต่อไปเนี่ย อีกล้านกว่าปีสองล้านปี องค์พระเมตไตรโพธิสัตว์ท่านลงมามาตรัสรู้ตอนที่มนุษย์อายุ แปดหมื่น ปี ในยุคนั้นท่านจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อท่านตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยด้วยบุญญฤทธิ์อิทธิฤทธิ์อิทธิปาฏิหาริย์ของของพระองค์ท่านเนี่ย ช่วงนั้นพระองค์ท่านก็จะ เช่นว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มีอย่างไรท่านก็มีอย่างนั้นนะเช่นมีฉัพพรรณรังสีแผ่รัศมีไปในหมื่นโลกธาตุส่องสว่างทั้งกลางวันกลางคืนก็ว่ากันไปนะ ไอ้อย่างนี้ก็มีหมดแหละ ในยุค ช่วงนั้นเนี่ย สมมุติว่ายุค ศาสนาของพระเมตไตรโพธิสัตว์ช่วงนั้นใช่ไหม ท่านมีอายุ แปดหมื่น ปี พอท่าน มีอายุได้ สองหมื่น หมื่นปีใช่ไหมท่านก็บวชท่านท่านก็ท่านเร็วท่านบวชเร็วเพราะว่า ท่านบำเพ็ญบารมีมาดีบำเพ็ญบารมีมามากใช่ไหม ท่านก็บวชเร็วพอบวชเร็วก็ บรรลุเร็วด้วยเจ็ดวันท่านก็บรรลุแล้ว พอบรรลุปุ๊บอะไรก็คนในยุคนั้นก็บรรลุธรรมกันโดยง่ายแค่พูดหัวข้อ ก็นิดเดียวก็บรรลุกันหมดแล้วนะฮะอยู่กันด้วยความผาสุก แต่ประเด็นก็คือพ่อพราหมณ์จะบอกว่า องค์องค์พระเมตไตรโพธิสัตว์ที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปในภายภาคหน้านู้นนะนะไม่ใช่ยุคนี้นะ ท่านจะมีอายุพระพุทธศาสนาในพระศาสนาของท่านจะมีอายุ แปดพัน ปี ในช่วง กึ่งพุทธันดรขององค์พระศรีอริยะ องค์พระรามท่านก็จะต้องลงมาทำหน้าที่เพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา คำว่าสืบต่อในที่นี้ก็นี่แหละมาเป็นแบบอย่างมาสร้างศรัทธา อาจจะ มาทำศรัทธาหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันพิเศษพิเศษเนี่ยแต่พระโพธิสัตว์ยุคนั้นเนี่ย ท่านอธิษฐานไปเกิดเยอะเช่นอธิษฐานไปเกิดเพื่อจะเด็ดพระสอถวายพระศรีมั่งใช่ไหมฮะทุกอย่างแหละ นะเยอะหลายๆองค์ต้องการรับพุทธพยากรณ์มั่งอะไรมั่งก็เยอะนะ ในยุคนั้นก็มีแต่คนมีบุญไปเกิดนะไม่ต้องห่วงหรอกนะคนที่ ยังบารมียังไม่เข้มข้นบารมียังไม่อยู่ในระดับที่จะไปเกิดในพระศาสนาของท่านได้เนี่ยไม่มีทางเลยนะไม่มีทางที่จะไปเกิดได้เลย เพราะท่านอธิษฐานไว้แล้วนี่เป็นพุทธประเพณีด้วยพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ท่านก็ตรัสไว้นะ เพราะฉะนั้น ก็ก็ประเพณีของของพุทธวงศ์อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้สั้นๆนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้ว ยุคช่วงสิ้น ห้าพัน ปีที่พ่อพระรามพูดไว้เมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหม หมด ห้าพัน ปีปุ๊บเนี่ย มนุษย์ยุคช่วง ห้าพัน ปีช่วงนั้นน่ะคือมนุษย์เดี๋ยวนี้ อันนี้ต้องต้องพูดตามความเป็นจริงนะฮะพูดโดยธรรมนะไม่ได้พูดด่าพูดว่าให้ขุ่นเคืองขุ่นข้องหมองใจนะเอาตามความเป็นจริงอ่ะเอาหัวใจของท่านมองไปทั่วโลกสิ ว่ามันเป็นยังไง มนุษย์เดี๋ยวนี้ลูกเด็กเล็กแดงอ่ะบางทีอายุไม่กี่ขวบไม่กี่ปีเลย ใช่ไหมฮะเขาเอามาทำเป็นภรรยงภรรยากันหมดแล้ว แล้วไอ้การ เสพกงเสพกามกันเดี๋ยวนี้ มันก็ไม่ถูกธรรมชาติมันผิดเพี้ยนจากธรรมชงธรรมชาติกันไปหมดแล้ว นะ ด้วยเหตุดังนี้ประกอบรวมๆกันทุกอย่างเนี่ย คือ ผู้คุมกรรมเขาทนไม่ไหว เขาก็ทนไม่ไหวเพราะว่ามนุษย์มันมีความประพฤติที่เลวทรามต่ำช้าจนเกินไปไงฮะอันนี้พูดเรื่องจริงนะ <laughs> นี่พูดเรื่องจริงนะไม่ได้ว่าใครนะเนี่ยด้วยด้วยเบสเนี้ยระบบกรรมต้องล้างโลกถ้าใครได้ฟังแล้วก็พิจารณาดูนะ แล้วกำลังจะบอกว่าถ้าสิ้น ห้าพัน ปีปุ๊บเนี่ย อ่ะมนุษย์ทุกคนในโลกอ่ะจะไม่รู้จักพระพุทธศาสนา จะไม่รู้จักคุณพระรัตนตรัย โลกจะเต็มไปด้วยความร้อนรุ่มโลกจะเต็มไปด้วยความเร่าร้อนโลกจะเต็มไปด้วย สารพัดสารพันแห่งความโคตรของความกาลยุคอ่ะ อยู่กันยากทีนี้ขนาดแค่นี้ถ้าพระพุทธศาสนายังอยู่ยังอยู่กันยากเลย พระพุทธศาสนาก็ยังถูกบันถูกบันทอนถูกริดรอนถูกทำลายถูกใส่ร้ายถูกป้ายสีพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นเสาหลักในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาท่านก็ถูกเบียดเบียนถูกทำร้ายถูกทำลาย ตั้งแต่ขั้นระดับเบาจนถึงหนักสุดอ่ะ ต้องเสียชีวิตต้องอะไรไปตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ามาเนี่ยนับเป็นไม่รู้ตั้งกี่แสนกี่ล้านรูปแล้วนะกี่สิบล้านรูปแล้วก็ไม่รู้ที่จะต้องเสียชีวิตไปเพราะอำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรมเหล่านี้ พอพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพ่อ ครบ ห้าพัน ปีปุ๊บในช่วงนั้นนี่จะไม่มี จะไม่มี คนในโลกจะไม่รู้จักพระศาสนาอีกต่อไปจะอยู่กันด้วยความมืดมนจะอยู่กันยิ่งกว่ายิ่งกว่าสัตว์ โอ้ยไม่รู้จะพูดขนาดไหนนะโอ้ยอย่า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 ได้เจออย่าได้เจอเลยเด้อ กลัว จริงๆนะคนก็จะตัวเล็กลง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 ตัวกระติ๊ดนึง สูงไม่เท่าเข่าแล้วมันกลายเป็นคนแคระกันหมดนะเพราะอะไรเพราะคนยุคนั้นเนี่ย เมื่อเมื่อเมื่อ อายุมันจะเสื่อมถอยลงไงฮะเข้าใจไหม สมมติ เด็กๆเนี่ยอายุไม่ถึงสิบปีอายุสิบเอ็ด สิบสองปี ไปเสพกามกัน เสพกามกันแล้วเนี่ยแล้วลูกของเด็กอ่ะที่อายุสิบสอง สิบสามปี เนื่องจากว่าฮอร์โมนอ่ะ ของพ่อของแม่มันยังไม่สมบูรณ์มันยังไม่โตเต็มวัยอ่ะมันยังไม่อยู่ในระยะที่สามารถสืบพันธุ์ให้ลูกได้ แต่พอสืบกันสืบพันธุ์กันไปแล้วอะไรกันไปแล้วมีประจำเดือนอย่างเงี้ยประจำเดือนเดี๋ยวนี้ก็มาเร็ว มันท้องมีลูกขึ้นมาไอ้ลูกที่ออกมาก็ตัวเล็กลงเล็กลงเข้าใจไหมฮะ แล้วในภายภาคหน้านี่คือเขานิยมแบบนี้ไงก็พากันนิยมไงพวกอำนาจแห่งมารแห่งอธรรมมันก็ชี้นงชี้นำแบบเนี้ยลูกเด็กเล็กแดงก็จะอยู่กันด้วยความลำบากละทีเนี้ยฮะเธอจะถูกมาจับทำมงทำเมียหมดเนี้ย นี่เรื่องจริงนะท่านมันวิบัติไปหมดแล้วนะฮะ แล้วเด็กจะตัวเล็กลงเข้าใจปะ เนี่ยต่อไปเนี่ยเด็กอายุ เอาอายุยังไม่กี่ปีเลยเนี่ยเด็กตัวเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆเพราะเนี่ยแหละอย่างที่บอกฮะสิบสอง สิบสามปี เอามีลูกสิบ สิบเอ็ดปีมีลูกแปด เก้าปีมีลูกมันจะไปอย่างนี้เรื่อยๆจนถึงนู่นน่ะประมาณหลังจาก พระพุทธเจ้า ท่าน หลังจากพระพุทธศาสนา ห้าพัน ปีปุ๊บหลังจากนู้นไปอีกประมาณ สี่พัน ปีคนก็จะอายุลดลงเหลือประมาณ สิบปีทีนี้พออายุคนลดลงเหลือสิบปีคนอายุห้าปีก็จะแต่งงานกันอยู่กันฉันสามีภรรยา แต่การอยู่กันเนี่ยมันมันอยู่กันแบบไม่ธรรมชาติไงฮะใช่ไหมฮะ มันอยู่กันมันเสพกามเสพสมกันมั่วไปหมดแหละทีเนี้ยไม่รู้คนไหนพ่อคนไหนแม่คนไหนพี่คนไหนป้าคนไหนอาคนไหนลุงคนไหนอะไรคนไหนมันมั่วตัวกันไปหมดทั่วทั้งโลกอ่ะซึ่งณปัจจุบันนี้มันก็มั่วตัวกันไปหมดทั่วทั้งโลกจนไม่สามารถที่จะอธิบายบรรยายได้เลยว่ามัน มันมัน โอ้ยมัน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 สกปรกอะไรขนาดไหนอะคิดดูดิ ฮะมันเป็นอย่างนั้นไปหมดทั่วทั้งโลกแล้วเพราะอะไรนี่แหละเพราะว่าคนห่างหายจากศีลธรรมห่างหายจากคุณพระพุทธเจ้าห่างหายจากคุณพระรัตนตรัยห่างหายจากคุณพระพุทธศาสนาไม่เห็นคุณศีลคุณธรรมไม่รักษาศีลไม่รักษาธรรม มันจึงเลยเกิดความวิบัติไปเรื่อยๆโลกจะวิบัติไปเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้จริงทีนี้คนเขาบอกว่าเอ บางคนก็บอกว่าโอ้ยพระศรีอริยะ อย่ามาเกิดเลยจะมาเกิดทำไม ถ้ามาเกิดแล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะเกิดภัยพิบัติเดี๋ยวมันจะเกิดสงครามโลกเดี๋ยวมันจะเกิดนู่นเกิดนี่จริงๆแล้วไม่ได้จริงๆแล้วถามว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับองค์พระศรีอริ อืมจะว่าอย่างนั้นมันก็ไม่เชิงนะ คือหมายความว่าองค์พระศรีอริไม่ได้ไปทำไม่ได้ไปทำให้มันเกิด เนี่ยไอ้น้ำไอ้น้ำทงไอ้น้ำท่วมไอ้มหาพายุไอ้ภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินถล่มภูเขาทลายไฟระเบิดฟ้าพงฟ้าผ่าไอ้และไอ้เกิดโรคระบงโรคระบาดไอ้จะเกิดสงครามสงครามไปในภายภาคหน้านี่นะ พระศรีอริไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยพระศรีอริไม่ได้ทำเลย มนุษย์นั่นแหละทำยอมรับไหมยอมรับบ้าง มนุษย์นั่นแหละเป็นคนทำไม่ได้ว่ามนุษย์ทุกคนนะฮะมนุษย์ที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมก็โมทนาสาธุการด้วย มนุษย์ในโลกส่วนมากเป็นคนทำดูเอาสิพิจารณาตัวพิจารณาตนสิครับ ใช่ไหม ศีลห้าน่ะมีหรือเปล่าถ้ามันไม่มีศีลห้ามันก็จะวิบัติไปหมดเรื่อยๆนั่นแหละ ก็ด้วยเป็นดังนี้แต่ถ้าพูดไปตรงๆแบบนี้ ก็มนุษย์ก็ไม่ไม่ค่อยที่จะยอมรับความเป็นจริงใช่ไหม แต่กำลังจะบอกว่ามันหมดเวลาแล้วท่าน ถ้าพ่อพราหมณ์พูดไปด้วยความปรารถนาดีด้วยความหวังดีต้องการที่จะเอาเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมา จำแนกแยกแยะให้ท่านเข้าใจว่าทำไมมันถึงเกิดนะ แล้วท่านยังมาขุ่นมาเคืองมาข้องหมองใจพ่อพราหมณ์พ่อพราหมณ์ก็ไม่รู้ด้วยนะ พ่อพราหมณ์ไม่ต้องการมีเวรมีกรรมอะไรกับใครนะที่มาพูดเนี่ยก็พูดด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกัน ไม่ได้ในฐานะอะไรก็ก็เหอะในฐานะเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายนี่แหละ พ่อพราหมณ์อยู่จะได้อีกกี่ปีเดี๋ยวก็ตายแล้วจริงไหมแล้วพวกท่านทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะในยุคนี้นะ คือคือ ระบบกรรมเวลาเขาล้างไม่ใช่ว่าเขาตูมเดียวนะมันไม่ใช่อย่างนั้นมันค่อยๆล้างไปท่านก็ดูเอาสิดูไปหมดทั่วทั้งโลกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะฮะ โดยเฉพาะในเขตประเทศที่ถืออำนาจแห่งอธรรม ในเขตผืนแผ่นดินประเทศที่ถืออำนาจแห่งมารถืออำนาจแห่งอธรรม ที่เป็นต้นตอแห่งความเลวร้าย ของโลกใบนี้ ต้นตอหมายถึงว่าสร้างเวรสร้างกรรมทำบาปทำกรรมผิดศีลผิดธรรม ทุกอย่างอ่ะผิดศีลห้าผิดกรรมบทสิบทำแต่บาปอกุศลกรรมมาอย่างช้านานตั้งแต่บรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่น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  ท่านคิดดูที่จากไม่รู้ว่ากี่แสนกี่กี่หมื่นปีกี่พันปีมาแล้ว ใช่ไหมฮะ ไอ้ด้วยวิบากกรรมตรงนั้นทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลนั่นแหละที่พูดถึงอำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรมทำอ่ะ ระบบกรรมท่านถึงต้องล้างโลกไง ทีนี้ผนวกกับว่าองค์พระศรีอริยท่านลงมาเกิดแล้ว พอพระศรีอริยท่านลงมาเกิดแล้วเนี่ย โลกอ่ะ เออ อย่าด่ากันนะไม่ต้องดราม่านะอันนี้พูดเรื่องจริงนะ โลกผืนนี้โลกใบนี้ มันรับบารมีพระศรีอริไม่ได้คำว่าไม่ได้หมายถึงอะไรหมายถึงความประพฤติของชาวโลกเป็นส่วนมากอ่ะที่ไม่รักษาศีลที่ไม่รักษาธรรม ที่ไม่โอ้ยสารพัดก็แล้วกันแต่มันพูดไม่หมดหรอก แต่มันทำผิดศีลผิดธรรมทำเวรทำกรรมทำบาปทำกรรมมามากมายสารพัดสารพันไอ้ผู้คุมกฎแห่งกรรมผู้คุมกรรมของโลกน่ะเขาก็จะรอจังหวะเวลา เวลาองค์พระศรีอริมาหรือองค์พระศรีปรากฏตัวนั่นแหละเขาจะเริ่มล้างแบบจริงๆจังๆนี่ตอนนี้ นี่เพิ่งเริ่มต้นนะเพิ่งเริ่มต้นนะต้องบอกไปว่าอีกหลายปีเลยนะจะบอกให้ เพิ่งเริ่มต้น ไม่ใช่ว่าองค์พระศรีอริมาทำไม่ใช่มันเป็นวิบากกรรมของชาวโลกที่สะสมกันมาเนิ่นนานแสนนาน เป็นแสนเป็นหมื่นเป็นหลายพันปีแล้วนั่นแหละมาส่งผลเอาในช่วงยุคนี้ จริงๆเทวดาฟ้าดินเทพยดาเจ้าทั้งหมดท่านก็คงจะสนับสนุนส่งเสริมประกาศบารมีองค์พระศรีอริเองนั่นแหละใช่ไหมฮะ ต้องมาเกิดในช่วงนี้พอดีกรรมระบบกรรมท่านถึงต้องล้างโลกไงฮะมันเป็นอย่างนี้ ทำไมถึงต้องล้างเพราะโลกมันไปไม่ไหวแล้วท่านเอ๋ย ถ้าไม่ล้างอำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรมให้มันอ่อนกำลังลงหรือให้มันหมดไปจากโลกนี้หรือให้มันรู้สึกรู้สาว่าสิ่งที่เขาเขาทั้งหลายได้ทำน่ะมันเท่ากับมันทำลายตัวเองทำลายบุคคลอื่นชีวิตอื่นให้พังพินาศมาเนี่ย ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วไง ใช่ไหมมันไปต่อไม่ไหวแล้ว อืมเขาจึงต้องล้าง ดังนั้นเนี่ยไอ้ที่พ่อพราหมณ์ออกมาพูดเนี่ยจริงๆนะพูดจากหัวใจเลยนะโดยเฉพาะพี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินนะ ไม่รู้ว่าจะเอาคำพูดที่ไหนให้ท่านมาเชื่อ แต่ให้ท่านตั้งสติยั้งคิดสักนิดหนึ่งนะ ถ้าท่านมีสมาร์ทโฟนกันแทบทุกคนน่ะ ท่านไปเปิดดูใน YouTube เลย เกี่ยวกับเรื่องมหันตภัยเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่แล้วท่านไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั่วทั้งโลกสิ ทั่วทั้งโลกนะ ว่าขณะนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เออถ้าท่านไม่เชื่อท่านก็อาจจะฉุกคิดแต่ว่าฉุกคิดไม่พอฮะ ถ้าใครที่ยังไม่เคารพคุณพระพุทธเจ้ายังไม่เห็นคุณของคุณพระพุทธเจ้ายังไม่ยกยอสรรเสริญคุณของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ยังไม่เห็นคุณพระพุทธศาสนายังไม่รักษาศีลยังไม่รักษาศีลไม่รักษาศีลห้าเนี่ย หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุราเมรัย ศีลห้าอย่างเดียวไม่พอต้องกรรมบถสิบด้วย กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามอ่ะหนึ่งจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสองจะไม่ลักทรัพย์สามจะไม่ประพฤติผิดในกาม นี่คือกายกรรม วจีกรรมก็ หนึ่งวจีกรรมก็คือจะไม่พูดโกหกหลอกลวงจะพูดวาจาแต่เป็นคำสัตย์คำจริง ไม่พูดจา หยาบคายสะเทือนใจผู้รับฟังจะไม่พูดจาส่อเสียดยุให้รำตำให้รั่วทำให้คนแต่ความสามัคคีกันจะไม่พูดจาเพ้อเจ้อเลวไหลไร้สาระนี่คือวจีกรรม มโนกรรมคือจะไม่คิดประทุษร้ายทำร้ายทำลายใครจะมีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร จะมีมุทิตาจิตมีจิตใจที่อ่อนโยนเห็นใครได้ดีก็พลอยที่จะยินดีด้วยไม่กลั่นแกล้งไม่ใส่ร้ายป้ายสีไม่ทำร้ายอิจฉาริษยาเขา นะฮะ อย่างเงี้ย อุเบกขาวางเฉยเออกรณีที่ว่ามันเกินกว่าวิสัยเกินกว่าที่จะไปช่วยได้ก็อุเบกขานั่นแหละเรื่องใครเรื่องมันตรงนั้นนะนะ แล้วก็ไม่คิดเนี่ยไม่คิดที่จะสงสัยในคุณพระรัตนตรัยไม่คิดค้านคุณพระพุทธเจ้าคุณพระรัตนตรัยเนี่ยไม่แต่คิดก็ไม่ได้ถ้าทุกคนทำได้ ตอนนี้ยังไม่ต้องไปห่วงใครในโลกเอาห่วงตัวเองก่อนถ้าทำได้นะแล้วทำแบบจริงๆจังๆคำว่าจริงๆจังๆไม่ใช่ว่าจะต้องไปเคร่งอยู่ในวัดไม่ใช่ อธิษฐานในใจนี่แหละ ข้าพเจ้าขอถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะขอถึงคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าพระพุทธเจ้านายนามสกุลอะไรก็ว่าไปนางสาวนามสกุลอะไรก็ว่าไปบัดนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะขอถึงพระองค์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะข้าพเจ้าจะขอรักษาศีลก็ว่าไปละว่าศีลห้าว่ากรรมบถสิบไปใช่ไหมตลอดทั้งชีวิต มันทำไม่ยากเลยการรักษาศีลนะมันง่ายกว่าการทำลายศีลอีกมากมายมหาศาลเลยนะจะบอกให้ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่า มันมันไม่มีเวลาแล้วแล้วก็เลยจำเป็นจะต้องพูดจู่โจมอ่ะเพราะว่ากลัว คือจะพูดไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะเพราะว่า เผื่อใครเขาได้ยินได้ฟังแล้วเห็นว่าข้อความนี้มันเป็นประโยชน์แล้วไปแชร์แชร์ให้กันกันฟังหรือไปพูดให้กันกันฟังเนี่ยมันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นแหละ คำพูดพ่อพราหมณ์ถึงมันเป็นคำพูดที่มันจริงมันจังขนาดไหนอะแต่มันไม่ได้ มีความ ใจร้ายหรือว่ามีความที่จะเพ่งโทษให้เกิดโทษกับใคร พูดไปเพื่อปรามผู้ที่กระทำผิด พูดเพื่อที่จะสนับสนุนส่งเสริมผู้ที่กระทำดีแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยโดยเฉพาะในยุคนี้เนี่ย ที่เขาจะล้างโลกเนี่ยเขาล้างยืนยันว่าเขาล้างจริงๆนะไม่ได้เล่นๆนะ ท่าน โอ้ยถ้าขนาดนี้แล้วยังไม่เชื่อเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ไปดูเถอะ นะฮะไปดูมองโลกให้มันกว้าง นะฮะทีนี้ ก็คือ องค์พระเมตไตรท่านไม่ใช่เป็นผู้กระทำนะที่กรรมล้างโลก ถูกต้องไหม ชาวโลกทั้งหลายที่สะสมวิบากกรรมมาเนิ่นนานแสนนานแล้วไม่รู้กี่หมื่นกี่พันปี แล้ววิบากเป็นรุ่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 นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นมาไม่รู้ตั้งกี่ร้อยกี่พันรุ่นเนี่ย ไอ้วิบากกรรมทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เขาก็จะรอมาส่งผลในช่วงยุคกึ่งพุทธกาลพอดี เพื่อที่จะ มาทำให้ผู้คนทั้งหลายเนี่ย ที่เหลืออยู่เนี่ยได้เห็นสัตว์เห็นคุณของพระพุทธเจ้าเห็นคุณพระพุทธศาสนา แล้วพากันมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อุปถัมภ์อุปถัมภ์บำรุงสงฆ์ช่วยงานพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป เพราะทุกวันนี้เนี่ยพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยต้องพูดตามความเป็นจริงนะ ว่าถูกริดรอนถูกบิดเบือนถูกทำลาย ทั้งทางตรงทั้งทางอ้อมทั้งในที่ลับทั้งในที่แจ้ง พ่อแม่คุณครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าสามเณรเถรชีผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติชอบ ท่านก็อยู่ยากท่านก็อยู่ลำบาก ไม่มีอิสระเสรีภาพในการอยู่ในการ ทำกิจของสงฆ์อะไรแบบเต็มที่เลยเหมือนอย่างที่ สมัยก่อนๆนี่แหละ ไอ้ด้วยเหตุทั้งหลายอำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรม มาทำลายพระพุทธศาสนา มาทำลายคุณพระสงฆ์องค์เจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติชอบ มาทำลาย จารีตประเพณีอันดีงามศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรม จนคนดีทั้งหลายทั่วทั้งโลกเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้เขาอยู่ไม่ไหวกันแล้วมันเดือดร้อนกันหนัก เข้าใจไหมฮะ ทั่วทุกอนูของโลกเลยมันเป็นอย่างนั้น ด้วยเหตุดังนี้เนี่ย คือระบบกรรมผู้คุมกฎแห่งกรรม ท่านคิดเหรอว่าท่านจะเข้าคิดเหรอว่าผู้คุมกฎแห่งกรรม จะไม่มีจริงอ่ะมีจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านคิดเหรอว่าผู้คุมกฎแห่งกรรมอ่ะจะเข้าข้างคนผิดจะเข้าข้างความผิดจะเข้าข้างฝ่ายบาปชั่วไม่มีทาง ฝ่ายบาปฝ่ายชั่วฝ่ายมารฝ่ายอธรรมจะถูกทำลายล้างให้หมดสิ้นไปจากโลกนะฮะจะบอกให้ จะเหลือเฉพาะคนดีมีศีลมีธรรมมีบุญมีกุศลเคารพคุณพระรัตนตรัยเคารพคุณพระพุทธเจ้าเห็นคุณพระพุทธศาสนานี่แหละ เคารพคุณศีลคุณธรรม อันนี้พูดด้วยความปรารถนาดีจริงๆนะ อยากจะให้ท่าน ฟังแล้วมันได้ประโยชน์ฟังแล้วจบปุ๊บเนี่ยลองไป เสียเวลาไปดู YouTube สักสิบนาที นะแล้วก็ไปพิมพ์ดูว่าภัยธรรมชาติภัยพิบัติทั่วโลกนะไปดูซิว่าแต่ละประเทศแต่ละประเทศทั่วโลกมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันเละเทะขนาดไหนมันอะไรขนาดไหนเพราะว่าจะรอให้ในแต่ละประเทศเนี่ยเขาให้สื่อหลักออกมันไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เพราะอำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรมมันไปกดทับไว้หมดแล้วมันกลัวจะเสียภาพพจน์ไงไอ้ความจริงก็ไม่ปรากฏแต่ไอ้ชาวบ้านชาวช่องอย่างเราเราอ่ะที่เป็นชาวบ้านชาวช่องอ่ะเขาจะตายหากันหมดทั่วทั้งโลกแล้วจะบอกให้ เป็นอย่างนั้น นะ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ท้ายนี้ก็ขออาราธนาพระบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยบารมีพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์พรหมเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้งสากลพิภพ ด้วยบุญบารมีแห่งพระโพธิญาณที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาทั้งหมด ได้โปรดช่วยติดตามอภิบาลปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลก ร่วมวัฏฏะสงสารที่หลาย ที่ปรารถนาในความดีความงาม ที่ปรารถนาในความสงบร่มเย็นเป็นสุข ที่ปรารถนาในความสุขที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดี ให้รอดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ให้มีความคล่องตัวในการดำรงทรงชีวิตตามสถานะให้มีสติปัญญาญาณ รู้แจ้งเห็นจริงมีดวงตาเห็นธรรมเจริญด้วยศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรม หากว่ามีอันจะต้องหมดอายุขัยไปจากโลกนี้ หากไม่เกินกฎวิสัยไม่เกินกฎแห่งกรรม ขอบุญบารมีแห่งพระโพธิญาณที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาทั้งหมด ได้โปรดช่วยติดตามอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนส่งเสริมให้ท่านเหล่านั้นทุกๆดวงจิต ได้ไปสู่สวรรค์พรหมนิพพานที่สุด ตามวาสนาบารมีของแต่ละรูปแต่ละผู้แต่ละนามเทอญ